เช้านี้ที่บ้านสวนนะคะ เมื่อคืนเราก็มาสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วค่ะถึง ก็มาถึงนี่ รถนะคะ แต่ก็มีพริกด้วยค่ะ นี่ไง มีพริกด้วย เดี๋ยวต้องเด็ดก่อน เพราะว่านกเห็นนกก็กินหมดเลย นี่ ต้นพริกจะถึงถึงหลังคาบ้านแล้ว ก็ยาวตาม ธรรมชาติของเขานะคะ นี่ นู่นต้นพริก ต้องสอยละมั้ง <laughs> ค่ะ เมื่อกี้เก็บลูกสุกไปก่อน เดี๋ยวนกจะมากิน นี่ นู่น ถึงหลังคาบ้านเลย สับปะรด รวมด้วยต้นพริก นี่ต้นอะโวคาโด สูงสูง โตเร็ว ดินดีมากเลย เราคั่วลงหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ต้นไม้ที่เราปลูกใหม่เติบโต นี่ โอ้ย ยุงกัด เดี๋ยวไปดูลูกขนุนหน่อย ห่อไว้ ต้องปิดประตูหน้าบ้านก่อน เดี๋ยวสัตว์เลื้อยคลานเข้าไปอยู่ฝนฝนนี้นะคะ ฝนตกหนักมาก ตรงนี้เสาวรสก็ออกลูกนะ นี่ เสาวรสออกลูกด้วย เดี๋ยวไปหลังบ้าน โอ้ นั่นต้นกล้วย น่าจะสุก เราไม่อยู่ นะ นกก็กินไปตามสบาย นี่ ต้นกล้วย ไปดูขนุนที่เราออกไว้ โอ้ หล่นเต็มโคนแล้วในใต้ต้นนี่ หล่นแล้ว โอ้ย ตรงนี้ นี่ โอ้ยกราบแล้ว เอ้า สุกแล้วเหรอ สุกแล้วนี่ ตรงนี้ยัง อืม อืม เราห่อไว้นะคะ วันนั้นที่ห่อไว้ก็ไม่ได้ถ่ายรูป อันนี้ห่อไม่ถึง ก็ไม่ถ่ายไว้ให้ดู นี่ ห่อไว้ดูต้นโน้น ต้นโน้น อันนี้ต้นปาล์ม อ๋อ สุกแล้วหล่น หล่น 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 นี่ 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 อ้าว หล่นแล้ว โอ้ย ขั้วเน่า อืม ลูกนี้สุกหรือเปล่า หรือหล่นตามเพื่อน เอาเน่าแล้ว หล่นหลายวันแล้วเนี่ย นี่ลูกนี้ ลูกนี้น่าจะไม่ได้ห่อ แต่มีโดนเน่า เดี๋ยวเก็บไปก่อน เอา วางตรงนี้ก่อน อ้าว สุก เมื่อกี้เห็น เห็นเห็ด เห็ดอะไรนี่ โอ้ เห็ดไอ้นั่น เห็ดอะไรเนาะ เออ เห็ดอะไรวะ อืม ข้างในเป็นไหม ไม่เห็น เกิดจากกอกล้วย จะไปหาใบกะเพรา แต่ใบกะเพรามันงอกอยู่ข้างนอก เขามาตัดหญ้าหมดแล้ว ใบกะเพราฉันหาย ฉันจะหาใบกะเพราที่ไหน โอ้หนูมีข้างนอกก็เว้นไว้ เดี๋ยวเก็บใบกะเพราหน่อย อุ้ย จะปัดหมูใบกระเพรา ใบกระเพราอยู่นี่ นี่ใบกระเพรา ใบกระเพราสวยๆ นี่ เอาสักสี่ห้ายอดก็ผัดได้แล้ว มันก็เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาใบกะเพราไปไล่แมลงด้วย นี่เสาวรส เสาวรส ไม่ค่อยมีลูกเลย ฝนตกหนักมันคงไม่ออกดอก มีหล่นใต้โคน นี่ไง ลิ้นจี่ อ้าวอันนี้เพิ่งหล่น ขั้วยังใหม่อยู่เลย ฝนตกหนัก บ้านเละเทะเลย เดี๋ยวมาเก็บพริกนะคะ ไปผัดกะเพรา วันนี้ไปเก็บก่อน แป๊บเดียวแสงจ้าแล้ว แสงไม่ค่อยเห็นแล้ว เช้าแป๊บเดียว อืม แล้วก็เอาเศษ หมูเนื้อขาวนะคะ มาตำเป็นมัน เพราะไม่มีมัน ไม่มีมันให้ผัดก็เลยเอามันจากหมู ส่วนนี้เนื้อหมูนะคะ ที่เราเอามาผัดผัดผัด ไม่รู้เนื้อแข็งหรือเปล่า ก็เลือก เลือกส่วนที่ อันนี้ไว้แกง ส่วนที่มีแต่เนื้อ ไม่มีพังผืด สับหมูก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะดัง สับหมูเสร็จแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาผัดกันนะคะ เดี๋ยวจะมาเด็ดกะเพราค่ะ เด็ดกะเพราก็เด็ดเป็นใบๆ แบบนี้ สวยมากเลย เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่ากับเพรา กะเพราขาวนะคะ นี่ อ่อน ฝนตก มานอกอยู่นอกรั้ว คิดว่า เทศบาลก็ตัดไปแล้ว ตกลงเขาไม่ตัดของเรานะคะ เพราะว่ามีคนเก็บอยู่หลายบ้าน ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่แค่พอหอม ที่อ่อนๆ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตำเตรียมพริกนะคะ พริกกระเทียม พริกเด็ด เด็ดคั่วทิ้งนะคะ เพราะว่าคั่วพริกคั่ว คั่วพริกแต่คั่วพริกอันนี้นี่เด็ดทิ้ง เราทำความสะอาดแล้วนะคะ เราจะหั่นหรือตำก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะตำกับ กระเทียม ได้เอากระเทียมมาหรือเปล่าไม่รู้ เออ ลืมดู เดี๋ยวดูหากระเทียมก่อน อ่ะ ได้แค่นี้นะคะพริก น่าจะได้ ก็หมูก็ไม่เยอะ ดีจังเลยค่ะ มีกระเทียมอยู่ในบ้าน ใส่กระเทียมเยอะๆ ได้แล้ว แล้วเราก็มาหั่นให้เล็กลงนะคะ มันจะตำง่ายขึ้น เดี๋ยวเราจะตำ นี่คลุก เดี๋ยวคลุกไปล้างก่อน แยกไป นี่ ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็ใส่พริก อย่างนี้ เดี๋ยวก็ตำหยาบหยาบ ตำหยาบหยาบนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียด แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเจียวเอาน้ำมันก่อน ใส่น้ำหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ ไอ้ติดกระทะ ก็เดี๋ยวมา เอาน้ำมันออกก่อนไม่มีน้ำมันจะผัด ไม่มีน้ำมันจะผัดค่ะ ก็เลยเอาเจียวน้ำมันหมูก่อนเราก็ได้น้ำมันหมูแล้วนะคะน้ำมันสำหรับผัดกะเพรา นี่ค่ะ ที่บ้านไม่มีน้ำมันขวด เนี่ย ไอ้น้ำมันออกเยอะที่สุด เดี๋ยวเราจะมาทอดไข่ดาวกันก่อนนะคะ กระทะโรยน้ำมันเดี๋ยวเราก็แบ่งน้ำมันไว้ผัดกะเพราแล้วก็เอามาทอดไข่ดาวนะคะ ส่วนที่ติดกากมันหมูกากหมูนี้ไว้สับปะกะเพรานี่ ก็แบ่งใส่ถ้วยไว้ เราทอดไข่ดาวก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ ไก่รวมดาวค่ะไม่ใช่ไข่ดาว กินสองคน สักสามฟอง มันจะได้ไม่เปลืองน้ำมัน เป็นไก่ดาวหรือเป็นไก่รวมดาวหรือไก่กุนกันแน่เนี่ย เพราะมันติดกระทะแล้วค่ะไม่มีน้ำมัน จะผัดพริกให้หอมก่อนนะคะ ใส่หมูค่ะ ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยนึง ผัด ผัดเลยใส่แรงไปนิดนึง น้ำมันมันน้อยนะคะน้ำมันไม่เยอะ เดี๋ยวเราใส่น้ำล้างครกลงไป นี่ ดังนั้นมันเนื้อจะไม่สุกก็เลยเติมน้ำไปนะคะ น้ำมันเราน้อย ได้ค่ะ